สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์แบบ off grid นะครับ ก็คือจะไม่มีไฟฟ้าหลวงเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ตอนนี้ใช้อยู่ทุ่งนานะครับ เป็นระบบ ไฟโซลาร์เซลล์ขนาด ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เราจะให้ดูนะฮะ อันนี้คือตัว Hybrid Inverter นะครับ ขนาด ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็มี ระบบแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ในระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้ จะเปิดให้ดูนะฮะ นี่ครับ ไฟตอนกลางวันจะถูกเก็บไว้กับแบตเตอรี่กล่องพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะติดตั้งไว้บนหลังคานะครับ ทั้งหมด แปด แผงด้วยกันนะครับ ต่อแบบอนุกรม นะครับ ก็เล่นเป็นไฮโวลต์นะครับ ให้ดู นู่นนะครับ อยู่บนหลังคาเลยนะครับ ตรงนู้นครับ อยู่สองซี่ของหลังคานะครับ ก็ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลายอย่างมากเลยนะครับ พัดลมทีวี ตู้เย็น หลอดไฟนะครับ เปิดทั้งวันทั้งคืนได้เลยนะครับ ไมโครเวฟ เครื่องตู้น้ำเย็นนะครับ แล้วก็รวมถึง submerse นะครับ รดน้ำหญ้า